มีชื่อว่า สิงโตนะครับ ท่าประจำกลุ่ม ท่าประจำกลุ่ม สาม สี่ สาม สี่ สาม สี่
สาม สี่ ผัว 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 ผัว
Ria, ria. Lama, lama, lama. Lagi.
ท่านนบีนะ นบีบอกว่าเวลาเจอกับใครเนี่ยให้บอกรักนะ รักเพื่ออัลลอฮ์นะ รักเพื่อที่จะ ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วก็นะครับให้ดีขึ้นนะ
ซัน IPD ครับ ซัน IPD ซัน IPD ส่งต่อเลย
ห้องยานะคะ
ห้องยา ห้องยา
มี IPD
มี IPD Chanae พร้อม พร้อม ยังเว
ยัง
มะสนาม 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 พร้อม พร้อม สาม สี่ ผัว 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 ผัว
นี่ครับ อยู่ฝ่ายเวชครับ
ฤทธิ์ฝ่ายเวช ฤทธิ์ฝ่ายเวช ยาฝ่ายเวช
ยาฝ่ายเวช ใน IPD ใน IPD
นอนนุ่นห้องฟันค่ะ
สาม สี่ Kucing, kucing, kucing.
Kucing kaki.
ซีโรงงานค่ะ
ซีโรงงาน ซีโรงงาน ดังๆ หน่อย
เดมัสกายภาพ เดมัสกายภาพ
พร้อม สาม สี่
ค่ะ มาจากกลุ่มเต่านะคะ เดมัส IPD ค่ะ
เดมัส IPD เดมัส IPD
นี่สะอาดค่ะ
นี่สะอาด นี่สะอาด
ยังสองเวทค่ะ เมื่อกี้ยังหนึ่งนะ นี่ยังสองเวท
ยัง
ซันโรงงาน
ซันโรงงาน ซันโรงงาน
มุมนะครับ ยีเวท
ยีเวท ยีเวท
อินตา IPD
แผนไทย
สี่ แมงมุม สาม สี่ สาม สี่
แมงมุม ขยุ้ม ขย้ำ
สาม สี่ คนอื่นต่อ พร้อมนะ สาม สี่ สาม สี่ สาม สี่ หนึ่งคน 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 สาม สี่
แมงมุมชนะ
มา
Walau kita sedang dengan Tuhan,
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
ครับ ทดสอบ
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
ครับ ทดสอบ
ให้พวกเรานั่งหันหน้าเข้าหากัน นั่งเป็นแถวยาว มีใครจะไปกอดอาบีบ้าง พวกเราช่วยกอดอาบีให้กำลังใจอาบีหน่อยนะคะ สัญญานะคะว่าหลังจากกลับไปวันนี้ พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด